ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ซันดาฟาร์ม ช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยกันนะครับ ครับพี่น้องวันนี้ก็จะนำความรู้ข้างคอกมาเล่าให้พี่น้องฟังอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ลูกวัวลูกควายลูกแพะลูกแกะที่คลอดใหม่แล้วหอบ มีอาการหอบเราจะรักษากันยังไง นะฮะ <coughs> ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็มีเคสนะครับมีเคสลูกควายคลอดได้3วัน แล้วก็หอบมากนะฮะหอบ ซึ่งเจ้าของก็หมายมั่นปั้นมือมากนะฮะ เสียดายมากถ้าเกิดว่า มันมีเสียชีวิตไปแล้ว1ตัว นะฮะเคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะฮะหอบแล้วก็เสียชีวิต ไป1ตัว โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้ตามนะไม่ได้เรียกหมอไปดูแลนะฮะ ก็ พอมาคลอดตัวที่2ซึ่งแม่ของเขาก็ราคาเงินล้านนะฮะแล้ว เขาก็ผสมก้าวเจริญไว้ นะฮะผสมพ่อพันธุ์ดังไว้คือก้าวเจริญ ซึ่งก็เป็นลูกตัวผู้ นะฮะน้องก็ให้ มีชื่อว่าก้าวทัพนะฮะ ออกมาแล้ว3วันหอบนะฮะหอบตัวโยนเลยหอบน้ำลายไหลนะฮะหอบน้ำลายไหล นะอาการที่หอบอย่างนี้นะครับเกิดจากสภาวะปอดเขาไม่แข็งแรง คลอดใหม่แล้วไม่ค่อยแข็งแรง แต่ถ้าเป็นในกรณีลูกวัว วัวถ้าเลือดสูงมากถ้าพี่น้องทำวัว เอฟหรือทำวัวชาโลเล่ เลือดสูงนะฮะเลือดเลย85เลย75ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีอาการหอบคลอดมาใหม่ๆก็จะหอบ นะครับในกรณีลูกแพะลูกแกะก็เหมือนกัน ลูกแพะลูกแกะที่ สภาพปอดเขาไม่แข็งแรงเนี่ย ก็จะมีโอกาสหอบได้นะฮะอาการหอบรุนแรง หอบตัวโยนนะหายใจไม่ทันนะครับหายใจไม่ทันซึ่งอาการอย่างนี้ เราแก้ไขได้แต่ถ้าปล่อยไว้ก็อันตรายไม่ถ้าไม่รักษาไม่ช่วยไม่รักษาช่วยอันตรายนะครับอันตรายถึงชีวิตได้นะฮะอย่างของน้องไก่ที่ผมไปดูแลให้เนี่ยก็เป็นกรณีคล้ายๆกันนะฮะ กรณีคล้ายๆกันแต่ว่าของน้องไก่นี่เป็นกรณี แตกต่างไปอีกกรณีหนึ่งคือ คุณพ่อไม่รู้นะฮะคุณพ่อไม่รู้ โดยคุณพ่อเอาธูปยุงที่เขาขายกันทาง Facebook ทุกวันนี้นะฮะที่ขายกันทาง ออนไลน์ที่จุดแล้วยุงตายเป็นกองๆนะฮะ ก็เอาไปจุดเพราะว่าสงสารลูกควายที่ว่าคลอดใหม่แล้วยุงกัดนะฮะ พ่อก็ไปจุดมันก็ควัน ลูกควายก็หายใจเอาควันเข้าไปด้วย นะอาการนี้เกิดจากแพ้ยากันยุง ยากันยุงเนี่ยแพ้นะครับพี่น้อง ถ้าหลีกเลี่ยงได้อย่าจุดให้จะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบริเวณคอกที่ทึบๆอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยลูกควายคลอดใหม่เนี่ยจะ หายใจเอาควัน ยากันยุงเข้าไปซึ่งยากันยุงมีสารพิษนะครับมีสารเคมี มันเป็นยาฆ่าแมลงนะครับเมื่อลูกควายหายใจเข้าไปเขาเพิ่งคลอดมาใหม่ๆเนี่ยเพิ่งได้รับอากาศบริสุทธิ์แล้ว ในคอกที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยเขาก็จะได้รับอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไปเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้แพ้ได้แล้วก็ปอดก็จะมีปัญหานะฮะเขาก็เสียชีวิตเสียลูกควายตัวเมียไป1ตัวคลอดได้2วันก็เสียชีวิตนะครับนะหลังจากนั้นก็โทรเรียกปรึกษาผมมาผมก็ไปดูให้นะฮะไปดูให้แล้วก็ รักษาต่อเนื่องอยู่3วัน นะวันแรกก็ ตอนแรกก็พ่อจับคนเดียวพ่อก็ไม่แข็งแรงฮะพ่ออายุเยอะละ ก็จับคนเดียวได้สบาย นะครับก็ไม่ดิ้นไม่อะไร วันที่2ผมเว้นระยะ1วัน เว้นระยะ1วัน2วันเว้นระยะ2วัน ก็หอบอีก หอบเยอะอีกพ่อก็โทรมาแม่ก็โทรมาบอกว่าให้ไปดูให้หน่อย ก็วันที่2ก็เริ่ม หอบอีกนะฮะแล้วก็ แต่สุขภาพแข็งแรงขึ้น วันที่2นี่พ่อจับคนเดียวไม่อยู่แล้วต้องมีแม่มาช่วยจับด้วยนะฮะวันที่2นี่เริ่มจับไม่อยู่ นะครับก็ผมก็ วันที่สามก็ติดเลยฮะก็ไปอีกวันหนึ่งก็ไป รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งผมไปเห็นว่ามันยังมีอาการหอบอยู่ก็ตามรักษาให้อีกรอบหนึ่ง นะครับตามรักษาให้อีกรอบหนึ่งก็ วันที่3นี่2คนจับไม่อยู่แล้วครับทีนี้ต้องใช้เชือกมัดคอด้วยต้องใช้เชือก มัดคอดึงด้วยนะเริ่มแข็งแรงโดยลำดับนะครับเริ่มแข็งแรงโดยลำดับ เพราะฉะนั้น ก็ อยากจะนำความรู้ข้างคอกมาบอกพี่น้องว่ามัน ในกรณีลูกวัวเนี่ยลูกวัวเลือดสูงเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปอดไม่แข็งแรง นะครับถึงพี่น้องไม่จุดยากันยุงหรือจะอะไรก็ตามแต่ถ้าเขาเลือดสูงเนี่ยเขาพออากาศร้อนหน่อยเขาก็จะมีอาการหอบให้เราเห็น นะครับจะมีอาการหอบให้เราเห็น เพราะฉะนั้นแล้วก็ในกรณีที่สำลักน้ำคร่ำสำลักน้ำคร่ำก็ จะมีอาการหอบเหมือนกันนะครับสำลักน้ำคร่ำก็จะมีอาการหอบแต่เดี๋ยวผมจะแยกเป็น2กรณีเนาะจะแยกเป็น2กรณีเกี่ยวกับ หอบด้วย หนึ่ง อากาศ เกี่ยวกับปอดไม่แข็งแรงนะครับเกี่ยวกับปอดไม่แข็งแรงแล้วก็ เกี่ยวกับเลือดสูงนะฮะ เลือดสูงกับปอดไม่แข็งแรงเนี่ยจะเป็นกรณีเดียวกันนะครับพี่น้องจะเป็นกรณีเดียวกันแต่ ในกรณีที่สำลักน้ำคร่ำเป็นอีกกรณีหนึ่งใช้วิธีการรักษาอีกกรณีหนึ่งนะฮะซึ่งก็ ไม่ยากนะครับสำหรับพี่น้องที่ สามารถฉีดยาเองได้ ก็ จะง่ายมากนะครับจะดูแลเองได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองจ้างหมอมาเราเสียเงินซื้อยามานะฮะซื้อยามารักษา ก็จะง่ายมากนะครับจะง่ายมาก ก็ วันนี้ก็จะนำเอาความรู้นะครับมาจากประสบการณ์ที่รักษาของตัวเองมา ของผมนี่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยมีในกรณีที่หอบนะฮะจะไม่ค่อยมีแต่ส่วนมากจะเป็นของพี่น้องเกษตรกร ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันจะมี แต่ของผมเอง ผมเน้น เรื่องพยาธิมาตั้งแต่ก่อนคลอดผมจะทำพยาธิตั้งแต่ก่อนคลอดทำพยาธิตั้งแต่ท้องอ่อนๆนะฮะผมจะเน้นตรงนั้นพอเน้นเรื่องพยาธิแล้วเนี่ยอาการปอดไม่แข็งแรงจะไม่มีนะฮะพี่น้องจะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยพบเลยดีกว่าของผมนี่ ไม่เคยรักษาเรื่องปอดไม่แข็งแรงมาเลยนะฮะ ไม่เคยรักษาแล้วเดี๋ยววันนี้ จะแนะนำเรื่อง ทำยังไงถึงจะน้ำคร่ำถึงจะไม่ค้างในปอดอยากจะแนะนำให้ด้วยนะครับแต่ท้ายๆคลิปจะแนะนำให้ด้วยวิธีการรักษาเนี่ยก็ให้พี่น้องหา ถ้ามีอาการหอบที่เกิดจาก แพ้ยากันยุงหรือ คือสัตว์ลูกสัตว์เนี่ยนะฮะยังไงปอดเขาก็ยังไม่แข็งแรงเพราะว่าเขาอยู่ในน้ำคร่ำเขาอยู่ในน้ำคร่ำตลอด นะฮะออกมาปอดของเขามาเจออากาศภายนอกเนี่ยเขาปอดเขาก็ยังไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้น ถ้าเราช่วยเขาได้ก็วิธีการเดียวคือใช้ น้ำเกลือนะฮะน้ำเกลือพี่น้องต้องหาซื้อน้ำเกลือชนิดที่ ขวดแก้วนะฮะขวดแก้ว300กว่าบาทรู้สึกว่า300กว่าบาทขวดละนะครับ <coughs> ที่สามารถฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังได้ ฉีดเข้าช่องท้องได้ หรือฉีดเข้าเส้นเลือดดำได้เป็นน้ำเกลือชนิดเดียวที่สามารถฉีดเข้ากล้ามเนื้อได้ไม่ใช่น้ำเกลือคนนะครับพี่น้องไม่ใช่น้ำเกลือที่เรามาให้น้ำเกลือคนไม่ใช่มันเป็นของสัตว์โดยเฉพาะนะครับให้พี่น้องหาดูนะฮะหาดูหาซื้อตัวนั้นแล้วก็ ผมจะใช้เอาอันนี้ผมแนะนำวิธีเรื่องปอดไม่แข็งแรงก่อนนะครับที่ว่าหอบมากๆหายใจไม่ทันนะฮะอันนี้จะ กรณีหนึ่งนะครับกรณีหนึ่งกับ ที่แพ้ยากันยุงที่ผมไปดูแลให้พ่อเขามานะฮะอันนี้เคสหนึ่งก่อนนะพี่น้องแยกแยะให้ออกนะครับ ยาจะใช้ ประเภทเดียวกันแต่ยาบำรุงนะยาบำรุง ก็ จะคนละประเภทนะฮะในกรณีที่ปอด ไม่แข็งแรงคลอดมาไม่แข็งแรงหรือ แพ้ควันที่เราจุดในคอกก็ไม่แนะนำนะครับควันก็ไม่แนะนำให้ก่อแต่ถ้ายุงมันเยอะมากเราจำเป็นต้องก่อก็คือถ้าลูกควายมีอาการหอบก็ให้หยุดนะฮะให้หยุดถ้าลูกควายแพ้ควันต้องหยุดนะครับแล้วก็ใช้น้ำเกลือฉีดเข้าไปในน้ำกล้ามเนื้อของลูกควายนะฮะลูกวัวลูกควายก็ตามแต่ใช้น้ำเกลือฉีดกับยาบำรุงนะครับกับยาบำรุงนะครับยาบำรุงนี่ ผมจะใช้เป็น ตัวเฟอร์คอปแสงนะครับผสมกับน้ำเกลือ50 ซีซีบวกยาอีก5 ซีซีบวกยาบำรุง5 ซีซีนะครับบวกยาบำรุง5 ซีซี ก็ ฉีดผสมกันในเข็มเดียวกันใน syringe เดียวกันนั่นแหละครับ ผมจะใช้ syringe 50มันเป็น syringe 60 ซีซีนะ syringe ใหญ่มากนะก็ผสมกันแล้วก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ ถ้าเป็นรุนแรง ก็ใช้3วันติดต่อนะถ้าเป็นรุนแรงก็3วันติดต่อแต่ถ้าเป็นไม่รุนแรงพี่น้องบอกว่าคลอดมาใหม่ๆจะฉีดยังไง ก็ใช้ได้ครับ แต่ส่วนมากคลอดใหม่ๆถ้าไม่หอบก็ไม่ต้องใช้น้ำเกลือนะฮะถ้าไม่หอบก็ไม่ต้องใช้น้ำเกลือก็ใช้ยาบำรุงอย่างเดียวนะครับยาบำรุงก็5 ซีซีก็รวมแล้วก็เป็น55 ซีซี รักษาอยู่ฉีดยาอยู่3ครั้งก็หายตอนนี้เมื่อเช้าแม่ก็ส่งข่าวมาบอกว่าวิ่งปลอเลยวิ่งรอบคอกเลยนะฮะ <laughs> นะแต่ถ้ามันกรณีถ้ามัน ไม่หอบไม่เป็นอะไรเนี่ยพี่น้องก็ไม่ต้องไป กังวลนะฮะแต่ถ้าอยากจะฉีดพวกธาตุเหล็กลูกยาบำรุงก็เป็นเรื่องของพี่น้องอันนั้นตามความสะดวกเลยนะอันนั้นตามความสะดวกเลย นะครับผม แล้วก็ยาบำรุงเนี่ย หรือยาตัวไหนเนี่ยบางทีผมก็ไม่พูดได้ไม่เต็มปาก ในออกสาธารณะออกสื่อสาธารณะถ้าพี่น้องอยากจะรู้ก็ให้คุยกันหลัง ทีหลังก็ได้นะครับให้ inbox เข้ามาถามหรือไลน์ก็มาถามหรือโทรเข้ามาที่ 0931951842 โทรมาคุยกันก็ได้นะครับเพราะเราพูดชื่อยาบางทีก็เดี๋ยวไปกระทบกับบริษัทที่เราไม่ได้พูดชื่อยาเขานะครับ ซึ่งผมเองผมก็ไม่ได้เป็นนายสัตวแพทย์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดเรื่องชื่อยานะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดเรื่องชื่อยาเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้อง ปรึกษากันมาทีหลังนะครับในเคสที่น้ำค่ำนะฮะน้ำค่ำ สำลักน้ำค่ำ มันมีวิธีป้องกันตั้งแต่แรกคลอด นะฮะ สำคัญมากนะครับเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเลี้ยงวัวควายของเราเนี่ยเรา ก้าวกระโดดนะฮะพวกเราก้าวกระโดดกันตรงที่ว่าแม่ของเราเล็กๆแม่พันธุ์ของเราเล็กๆเราก็ไป ใช้พ่อพันธุ์ใหญ่ๆไซส์ยุโรปน้ำเชื้อของนอกนะอย่างเป็นควายก็ใช้พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งตัน 5 1,300 บ้างอะไรเงี้ยซึ่งการคลอดออกมาลูกก็จะตัวใหญ่นะฮะแม่ก็จะคลอดยากนะฮะ แม่ก็จะคลอดยากเพราะฉะนั้น การคลอดสำคัญพี่น้องจะต้องช่วยคลอดนะฮะต้องช่วยคลอดถ้าพี่น้องสังเกตเห็นว่ามีถุงน้ำคร่ำออกมาแล้วโผล่ออกมาแล้วเป็นสีดำๆสีแดงๆนั่นแหละถุงน้ำคร่ำห้อยออกมาแล้ว แล้วก็ ถุงน้ำคร่ำแตกแล้วนะฮะตอนห้อยก็ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะตอนที่มันห้อยอยู่ก็ปล่อยมันถุงน้ำคร่ำแต่ถ้าถุงน้ำคร่ำแตกแล้วน้ำไหลออกมาแล้ว ถ้าพี่น้องเห็นมันยังไม่คลอดเนี่ยภายในครึ่งชั่วโมงพี่น้องต้องช่วยแล้วนะฮะอย่าปล่อยทิ้งไว้เพราะว่า ตอนถุงน้ำคร่ำยังไม่แตกเนี่ยลูกงัวยังปกตินะฮะลูกงัวลูกควายลูกแพะลูกแกะก็ตามแต่เขายังไม่หายใจ เขายังไม่มีการหายใจเพราะว่าน้ำคร่ำก็ยังอยู่เต็มบนนั้นเขาอยู่นะเขายังไม่มีการหายใจนะ แต่หลังจากถุงน้ำคร่ำแตกแล้ว อากาศเริ่มเข้าไปภายใน สวนเข้าไปทางนั้น ในมดลูกแล้ว มีเริ่มในมดลูกเริ่มมีอากาศเนื่องจากถุงน้ำคร่ำแตก พอมีอากาศเขาเริ่มหายใจเองด้วยเขาเริ่มจะหายใจเองทางจมูกแล้วครับหรือนะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องปล่อยไว้นาน โอกาสที่น้ำคร่ำเขาจะหายใจเอาน้ำคร่ำเข้าไปในปอดเขาเนี่ยสูงมากครับสูงมากเพราะว่าพี่น้องอย่าลืมนะครับถุงน้ำคร่ำที่แตกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ส่วนที่อยู่ในท้องแม่เขาเนี่ยส่วนที่ยังอยู่ในรกเนี่ยในมดลูกเนี่ย ยังมีมากกว่าที่เราเห็นแตกออกมานะฮะเพราะฉะนั้นจมูกเขาเนี่ยจะโผล่จะยื่นออกมาอยู่ตรงอวัยวะเพศแม่เขาแล้วโอกาสที่จะสำลักน้ำคร่ำ ก็มีน้อยนะฮะก็ไม่มากแต่ว่า หลังจากครึ่งชั่วโมงไปแล้วมันจะมีเศษน้ำคร่ำที่ไหลออกมานะเขาก็จะหายใจเข้าไปในปอดเขา เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยเพราะว่าบางแม่บางตัวเนี่ย สุขภาพไม่ดีผอมเบ่งนานๆก็เบ่งไม่ออกจะลุกนอนบ้างยืนบ้างนอนบ้างยืนบ้างน้ำคร่ำก็จะไหลออกมาลูกก็จะมีโอกาสหาย กินน้ำคร่ำเข้าไปหรือหายใจเอาน้ำคร่ำเข้าไป เพราะฉะนั้นต้องรีบช่วยดึงช่วยทำคลอดถ้าพี่น้องทำไม่เป็นต้องรีบตามหมอให้มาช่วยนะครับอย่าปล่อยเนิ่นนานถ้าพี่น้องปล่อยเนิ่นนานเป็นชั่วโมงแน่นอนครับ ลูกวัวลูกควายลูกสัตว์ของท่านหายใจเอาน้ำคร่ำเข้าไปในปอดแล้ว เมื่อออกมาสู่ภายนอกสู่โลกภายนอกก็มีโอกาสที่ปอดจะติดเชื้อเพราะน้ำคร่ำไปค้างอยู่ในปอดเขาจะไม่สามารถจะเดินออกมาได้ด้วยตัวเขาเอง นะฮะเขาก็จะมีอาการ เขาเรียกว่าสำลักน้ำคร่ำนะครับคือหลังจากคลอดมาได้ไม่กี่วันก็จะมีขี้มูกข้นแล้วก็จะมีอาการหอบนั่นนะฮะจะมีอาการหอบตัวนี้พี่น้องจะต้องใช้ทั้งน้ำเกลือที่ผมว่าเมื่อกี้นี่นะครับนะถ้าพี่น้องไม่รู้จักก็เดี๋ยวโทรคุยกันได้นะครับทั้งน้ำเกลือแล้วก็ใช้ทั้งยารักษาระบบทางเดินลมหายใจแล้วก็ ยารักษาปอดตัวนี้ฮะใช้ยา2ชนิดรักษาแล้วก็นะก็เป็นประเภทยาบำรุงด้วย ทีนี้ต้องใช้ยา3ชนิดฉีดรักษา3วันติดต่อเหมือนกันนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องบางคนรู้เท่าไม่ถึงการก็ปล่อยให้ลูกงัวตามยถากรรมลูกสัตว์เลี้ยงตามยถากรรมก็เสียชีวิตไปเราก็จะเสียเวลาเป็นเวลา2ปี นะครับเป็นเวลา2ปี นะการที่สัตว์คลอดมาแล้วตายหรือแท้งลูกตายเนี่ยเราเสียเวลาแน่ๆ2ปีนะพี่น้องคิดดูได้เลยว่าอุ้มท้องควายอุ้มท้อง11เดือนงัวอุ้มท้อง9เดือน อ้าวเราเฝ้ารอ9เดือนเฝ้ารอมา11เดือน มาเสียชีวิตตอนคลอดเรารักษาไม่เป็นรู้เท่าไม่ถึงการเสียชีวิต เราเสียเวลาไปแล้วนะครับ9เดือน11เดือนเท่ากับ1ปี นะคิดง่ายๆเท่ากับ1ปีเพราะว่า พอลูกตายแล้วร่างกายเขาก็ยังต้องเฟิร์มตัวอีกอย่างน้อยๆ ก็2เดือนกว่าจะกลับสัตว์ พอกลับสัตว์ใหม่พี่น้องผสมติดบ้างไม่ติดบ้างโชคดีถ้าติดก็ถ้าโชคดีถ้าติดก็แค่11บวก12บวก14บวก10บวก13อะไรก็ตามแต่นะมันก็เท่ากับ2ปีอยู่ดีครับพี่น้องเท่ากับ2ปีอยู่ดีเพราะฉะนั้น อย่า เมื่อดูคลิปผมแล้วให้นำไปปฏิบัตินะครับฟูมฟักให้ดีลูกสัตว์คลอดมาใหม่เนี่ยครับถ้าพี่น้องไม่เข้าใจ อยากให้โทรมาคุยกันครับในเมื่อเราเป็น FC กันแล้วผมก็อยากจะมีส่วนร่วมในการรักษาชีวิตลูกสัตว์ของพี่น้องพี่น้องจะได้มีกำไรเลี้ยงสัตว์จะได้รุ่งเรืองนะฮะเพราะว่าการเราเลี้ยงสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ลูกเนี่ยมันเท่ากับเรา ขาดทุนนะขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่องนะฮะขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่องเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุดเพื่อให้เขารอดชีวิตนะเราจะ ได้ขายออกไปหรือเราจะได้เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เรา อาชีพเลี้ยงสัตว์ต้องการลูกอยู่แล้วนะครับต้องการลูกถ้าไม่มีลูกก็เท่ากับเราเลี้ยงขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่ามันเป็นสาระสำคัญเหมือนกันเลยนำมาฝากพี่น้องเห็นว่ามันมีประโยชน์สำหรับพี่น้องมือใหม่ เดี๋ยวนี้พี่น้องมือใหม่มันเลี้ยงสัตว์กันเยอะมากซึ่งก็น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า ไม่รู้วิธีการปฏิบัตินะครับยังมีที่ บางคนบางท่านไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ซื้อสัตว์ไปเลี้ยงก็มีทุกวันก็โทรมาคุยกันทุกวันบางรายก็ ทำผิดทำถูกนะครับผมก็แนะนำไปเท่าที่ ความสามารถของเขาจะรับได้ ไอ้เรื่องผมแนะนำเนี่ยผมเปิดให้หมดอยู่แล้วแต่บางคนก็ความสามารถ รับไม่ได้หนึ่งเงินไม่พอที่จะไปซื้อยาตัวนั้นมานะผมซื้อผมก็เข้าใจเพราะว่าพี่น้องเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่ว่ามีฐานะทุกคนนะฮะถ้าไม่ใช่ว่ามีฐานะดีเงินทองทุกวันนี้ก็หายากนะครับแต่ บางคนก็ไม่มีกำลังจะหาซื้อยาได้ นะครับบางคนก็ หาซื้อยาแถวบ้านไม่ได้ไม่มีแหล่งซื้อนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอุปสรรคนะครับก็แก้กันไปเพราะฉะนั้นผมเอง เมื่อมีประสบการณ์อะไรก็อยากจะนำมาเผยแพร่ถ่ายทอด เป็นวิทยาทานให้กับพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับที่เลี้ยงสัตว์ได้รู้ได้นำไปปฏิบัติรักษา ทรัพย์สินของท่านให้รอดปลอดภัยนะครับนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ ในกรณีสัตว์เลือดสูงนี้ น้ำเกลือกับยาบำรุงนะฮะน้ำเกลือกับยาบำรุงอย่างสองอย่างนี้ก็ เอาอยู่ครับเอาอยู่หอบมากๆเนี่ยครับพี่น้องให้3วันติดต่อเนี่ย หายครับอาการหอบจะหายไปเลยนะคือจะทำให้ร่างกายเขาน้ำเกลือมันมีแร่ธาตุมีแคลเซียมมี มีแมงกานีสมีหลายอย่างอยู่ในตัวขวดน้ำในขวดน้ำเกลือ100 ซีซีมีสารหลายอย่างมีแร่ธาตุหลายอย่าง สามารถช่วยได้นะฮะมีประโยชน์มากนะครับ น้ำเกลือนี่มีประโยชน์กับร่างกายลูกสัตว์มากๆ แม้กระทั่งแม่สัตว์ คลอดแล้ว ถ้าเป็นไข้น้ำนม น้ำเกลือตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ อาการถ้าเป็นไข้น้ำนมก็ช่วยได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองนำเอาความรู้ข้างคอกของผมเนี่ยไปพิจารณาลองไปปฏิบัติดูนะครับ มันมีประโยชน์สิ่งที่ผมนำมาเล่าไม่ใช่ มานั่งกลางหนังสือให้อ่าน อันนี้คือประสบการณ์จริงๆ ที่ผมประสบพบมากับตัวผมเองนะฮะคือปฏิบัติมาโดยตลอด 20 กว่าปีเนี่ยนะฮะก็คิดว่า มีอะไรที่ถ่ายทอดให้พี่น้อง FC ได้ทราบได้ก็จะพยายามถ่ายทอดนะครับ ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะฝากดูแลช่องนี้ด้วยนะครับ ช่องซันดาฟาร์มจะอยู่ได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่พี่น้อง FC จะกรุณานะ จะให้ความสนใจ หรือ จะอนุเคราะห์เกื้อกูลกันต่อไปหรือไม่ถ้าพี่น้องดูแล้วไม่ชอบก็ผ่านไป แต่ถ้าพี่น้องดูแล้วชอบก็ ขอความกรุณาอนุเคราะห์เกื้อกูล ฝากช่องให้พี่น้องดูแลด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และบอกต่อๆกันไป ก็มี FC หลายๆท่านนะครับ โทรมาบอกว่ามีคนแนะนำมาให้ดูช่องซันดาฟาร์มอะไรอย่างนี้นะก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องวิธีการรักษาอาการหอบของลูกสัตว์นะครับ สวัสดีครับ